ตราหนึ่งสองครับเพราะฉะนั้นก็อย่าพูดด้วยความด้วยความโกรธครับนะต้องระวังตัวเองด้วย
เออคือท่านผู้เชี่ยวชาญได้ กลับไปก่อนนะฮะ
ครับ
เหลือท่านผู้เชี่ยวชาญท่านเดียว
ครับ
แล้วท่านผู้จัดรายการอยู่ตรงนี้ ผมอยากจะพูดว่าอย่างนี้นะครับ ต่อไปนี้แม้แต่อยู่ในระหว่างยุบสภาก็ตาม นายกรัฐมนตรีจะต้องใช้ความเข้มแข็ง และเรียกรัฐมนตรีฝ่ายปกครองนะครับ เรียกมาตรงนี้จัดการโดยด่วนกับพวกกบฏ เพราะฉะนั้น ให้ดำเนินการไปเลย อย่าง ดี เอส ไอ เนี่ยโอเค แต่มหาดไทยเนี่ยไม่รู้เป็นไงนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ผู้ปกครอง มหาดไทยก็ตามกลาโหมก็ตามต้องเด็ดขาดแน่นอน ส่วนบริหารนั้นน่ะเศรษฐกิจนั้นน่ะแน่นอนอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากฝากว่า ตอนนี้ ต้องจับกบฏซะก่อน เอาไปขังไว้ที่คลอง อะไรนะ ที่โคราชอ่ะที่โคราชอ่ะ คลองไผ่นั่นแหละครับ นั่นแหละไอ้ตัวใหญ่เอาไปไว้นู่น เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้เอาไว้นี่ไว้นี่แล้วไอ้พวกมาสลอนหน้าอยู่นี่ คิดว่าจะแจมไอ้เทือกได้ นะครับคิดว่าเทือกจะชนะว่างั้นเถอะ ก็เลยมาแจมโผล่ขึ้นมามีอะไรมาเลี้ยงคนหนึ่งแล้วก็ใครอีก หลายคนออกมา เราเห็นอยู่แล้วว่าจะมาแจมพวกนี้เพราะพวกนี้มีคดีอยู่นะยี่สิบปีนะยังไม่หมดนะ ท่านพี่น้อง เพราะฉะนั้นจับไปไว้คนละแห่งให้มันกระจายไปเยี่ยมกัน คิดว่ามันจะไปไหมถ้าเงินจ้างไม่มีเงินจ้างมันจะไปไหม ไม่ไปเพราะฉะนั้นจับซะจับเดี๋ยวนี้เลยร่วมกับเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่จะไปจับกันทุกวันเนี่ยไม่ต้องไปจ้างหรอกสามล้านน่ะเสียเงิน บอกตำรวจกับทหารไปจับแค่นั้นเอง มันก็หนีกลับบ้านแล้วขอบคุณครับ
ครับ คุณคุณเฉลิมบอกว่าจับเทพเทือกภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเห็นไหม ก็กลายเป็นเทพเทือกคนที่สองไปอีก คือพูดแล้วไม่จริงอะ เทพเทือกพูดแล้วจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไม่จริงทักเรื่องหนึ่งนี่เฉลิมเอาอีกจะจับภายในสี่สิบแปดก็ไม่เห็นจับได้ แล้วไปพูดทำไมอ่ะ แล้วเทพเทือกนะ คือข้าราชการของเราทั้งหมดนะที่อยู่นะ ยังมีความกลัว มีความกลัว มหาดไทยก็มีความกลัว พงพยมวาชปุติเดินนำเองนะครับไปบุกมหาดไทยอสเห็นอดีตปลัดกระทรวงมาก็ต้องยอมเปิดประตูให้เข้า นี่แหละครับคือถ้าเรายังมีความกลัวอยู่อย่าคิดฝันเรื่องประชาธิปไตย อย่ากลัวหน้าอินหน้าพรหมทั้งสิ้นก็เทือกมันไม่กลัวใครอ่ะ แต่มันเสร็จเพราะเราไม่กลัวมัน นี่แหละครับ ต้องมีคนสู้ ต้องมีคนไม่กลัวมัน ผมว่ามันกลัวเหมือนกลัวผีนางนาคอะคนกรุงเทพกลัวเทือกวันนี้ เห็นหน้าก็กลัวแล้วมันออกมาแถลงการทุกวัน แล้วแถลงการของเทพเทือกนะครับฟังแล้วไม่ใช่แถลงการ อภิปรายนอกสภาโจมตีนายกทักษิณ แล้วก็ปราศัยหาเสียงหาเป็นข้อสรุปยุติไม่ได้ และผมจะบอกนะพอเทพเทือกแถลงการอย่างนั้น ฝ่ายเราก็เอาด้วยแถลงการเยื่นเยอะเหมือนกับเทพเทือกเข้าไปทุกวันแล้ว ให้มันแปลกนะมันพอๆกันล่ะ ถามพี่คนนี้ดูว่าผมเป็นประธานสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขียนรัดกุม ไม่กี่ประโยคจบแถลงการ ได้เนื้อหาใจความชัดเจน ไม่ต้องพันนาเหมือนกับนิยายอ่ะ มันไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ในสถานการณ์สู้รบ สมมติว่าเวลาเราแสดงอำนาจว่าเราประกาศสงครามแล้วทุกคนต้องมีออกมาเลย ก่อเหตุตรงไหนก็ทิ้งใบปลิวไว้ตรงนั้นนี่คือความรับผิดชอบ ของฝ่ายประชาชน ต้องชัดครับ ไม่ใช่ไม่รู้ใครทำเราทำเราก็ต้องบอกว่าฝ่ายเราทำเขียนว่าสาเหตุทำไมจึงต้องทำ ทุกที่ก่อเหตุแล้วต้องเป็นอย่างนั้นหมด นี่คือการต่อสู้ ต้องใช้การเมืองนำเหมือนกัน ให้มันสมเหตุสมผลแล้วฟังแล้วโอ้ใช่ควรทำ นี่แหละครับคือพี่น้องผมเป็นห่วงผู้ผู้สูงอายุทั้งหลาย อย่าไปเครียดอะไรมากเราสู้ได้ ผมมั่นใจว่าสู้ได้เขาถามว่าแล้วอาวุธอะไรผมบอกและถ้าบอกแล้วมันจะเป็นอาวุธเหรอ ผมบอกว่าเขาจับจัดม็อบเป็นแสนน่ะ ผมจัดม็อบให้ผมหกพันคนน่ะ และผมจะทำให้เทือกหนีเลย ครับ ก็น่าจะพอแล้วมั้งผมจะ
ครับ อ่าครับมิมิมิอ่าครับครับอ่าร่วมแสดงความคิดเห็นใช่ครับแนะนำตัวเองด้วยนะครับ
เชิญครับ
พี่น้องที่เคารพครับ อันที่จริงนี่ ตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงขนาดนี้นะ เราในฐานะคนฟังเนี่ยมันก็ต้องคิดตามแหละ เพราะหลายประเด็นเนี่ย บอกว่าผมอยู่ภาคสนามเนี่ยบางทีผมก็ต้องพูดความจริงนะครับ อย่างก็ อาจารย์นี่ผมก็เคารพนะครับ บางทีในกรณีเนี่ยท่านรู้สิบข้อเนี่ย มีสิบข้อแต่มีข้อหนึ่งไม่รู้แต่ผมรู้เนี่ยผมก็จะพูดตามที่ มันควรจะเป็นนะครับ อย่างยุคนั้นนะครับ ยุคที่บอกว่าปล่อยทาส แต่ว่าไม่ ที่ดินเนี่ย ผมพูดถึงตาผมเนี่ย มาจากอุบลนะครับเขาบอกว่า ที่ดินมีเยอะแยะไม่เอาอะ ก็บอกว่าพวกมึงจะเอาไปทำไมขนาดนี้ก็ทำไม่หมดแล้วนี่คือความไม่ฉลาดเพราะเราไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเวลานี้นะครับผมอยากบอกว่าอย่างอาจารย์เนี่ยมีเนี่ย วันนี้นะครับปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย คนที่จะมาแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยผมบอกว่าไม่รู้สมมุติฐานของปัญหาแล้วมันจะแก้ได้ยังไง เออผมถึงฝากว่ากระทรวงศึกษาที่ต้องมาคุยกันละครับ ทุกวันนี้แปดสิบเอ็ดปียังแก้ปัญหาไม่ได้ครับเพราะว่าสมมุติฐานยังไม่ได้แก้ ถ้ามานี่ผมจะบอกเลยตอนนี้เหมือนอาจารย์บอกเลยว่าบอกทำไมถ้าบอกมันเป็นความลับเหรอ
ครับครับ
<laughs> ต้องบอกพูดแบบอาจารย์เลยครับ เมื่อกี้นะครับพูดถึงสอง กลุ่มที่เขามาวันนี้นะครับประชาธิปัตย์ถูก ใครครับเอาคืนแล้วคือพันธมิตรเอาคืนแล้วครับ เมื่อก่อนขี่คอเขาตอนนี้ถูกเขาขี่คอนี่คือความโกงกันโกงเกียนครับมันเป็นอย่างนี้ ผมก็บอกว่าพี่น้องครับ เราเครียดนะครับพอเห็นโทรทัศน์นะครับแต่พอพวกโฆษกรัฐบาลรัฐมนตรีมาพูดนะเขายังหัวเราะเฉยและชาวบ้านจะไปเครียดทำไมล่ะครับ เออ ผมก็เลยบอกว่าเอานี้เราจะบ้าหรือเปล่าอ่านหนังสือพิมพ์เครียด แต่พวกเขาที่อยู่ในภาคสนามจะโดนก่อนเราเนี่ยเขายังไม่เครียดเลยครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเครียดนะครับพี่น้องครับผมฝากเท่านี้เอง
ครับครับ
มีมีไหมครับมีท่านผู้ใดอยากร่วม อ่ามาพี่ ก็ให้ ไม่พลาดทิ้งนะ
สวัสดีค่ะจิรพรบุษบเกตนะคะดิฉันเห็นว่าร่วมปกป้องประชาธิปไตยปกป้องมันทำไมคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ประชาธิปไตยนี่มันอยู่ในระบอบเผด็จการราชาธิปไตยเราต้องสร้างประชาธิปไตยเราต้องปฏิวัติประชาธิปไตยอย่างเดียวค่ะถึงจะชนะค่ะ
ท่านมีไหมครับให้โอกาสท่านก่อนที่ท่านอาจารย์จะได้ เรา จะได้จากลากันวันนี้
ครับ
ถ้าไม่มีก็อาจารย์มีอะไรสรุป
ก็เห็นด้วยครับถูกต้อง
อาจารย์
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ วันนี้ทานโทษขอสารภาพเพิ่งมาฟังอาจารย์พูดอย่างเต็มที่วันนี้นะคะ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าพวกเราช่วยกันตบมือให้อาจารย์อีกสักครั้งนะ
ครับขอบคุณครับ
อาจารย์ปลุกเร้าใจได้ดีมากเลย
ขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณมากขออยากจะให้อาจารย์ได้มาพูดบ่อยๆ แล้วพวกเราจะได้อะไรเยอะเหมือนอาหารเสริมในสมองนะคะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าดีใจมากที่ยังมีคนอย่างนี้อยู่
ครับ
เรายังไม่สิ้นคนดีมาจากกลุ่มพวกเรานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ในฐานะที่มาที่หลังแต่ก็ก็ดีใจอ่ะแล้วก็อยากจะบอกอาจารย์ว่าเราอยากจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่างแต่ว่าเราพูดไม่ได้ไม่ต้องพูดกัน
ครับ
เรารู้กันพูดแค่นี้กันแล้วกันนะอาจารย์นะ
ครับครับ
ฮะมีหลายอย่างที่พวกเราต้องช่วยร่วมกันคิด ร่วมกันทำนะฮะอย่าปล่อยให้อาจารย์คนเดียวไม่ได้
ครับถูกแล้ว
เพราะหนึ่งหัวไม่ได้ต้องรวมเป็นกลุ่มใหญ่เราจึงจะชนะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
อาจารย์มีอะไรจะแถมท้ายอาจารย์
คือพูดตรงๆนะครับ ผมก็มีจัดตั้งอยู่ ผมเป็นอาจารย์ผมสอนในมูลนิธิหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สิบรุ่น แล้วก็ส่งออกไปปฏิบัติการตามต่างจังหวัด ก็จัดตั้งคนได้หลายหมื่นน่ะ ก็คนหนุ่มก็มีอยู่เยอะพอสมควร คือทุกอย่างนะครับถ้าเราไม่มีกำลังอยู่ในมือเรามาพูดไม่ได้ของอย่างนี้ มันเราตาย ได้ครับได้ทุกคนมีสิทธิ์ร่วมประชาธิปไตยอ่ะมันไม่ได้ ก็มีอำนาจธิปไตยหนึ่งเหมือนกัน ทุกคนมีสิทธิ์หมดนะครับ มีสิทธิ์ร่วมปฏิวัติมีสิทธิ์ร่วมเขียนประวัติศาสตร์ทุกคน ฝ่ายเราเนี่ย ก็เทพเทือกมันบอกมันจะเขียนประวัติศาสตร์ ผมบอกผมไม่ให้เขียนประวัติศาสตร์นั้นนะมันประวัติศาสตร์นั้นมันก่อนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าประวัติศาสตร์เทพเทือกอ่ะ ไม่ใช่มาเขียนยุคนี้ ผมมีคนรอบบ้านอยู่แถวบ้านเทพเทือกอ่ะมีคนพักพวกผมมีเสื้อแดงนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องร่วมญาติกับเทพเทือกเป็นเสื้อแดงอยู่รอบๆหลายคนในเขาก็มีเรา แต่ในเราก็มีเขาตรงนี้ครับเอาก็ขอขอบคุณแค่นี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ พี่น้องครับอาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์อยู่ครับอาจารย์ครับยังอยู่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับอาจารย์เลยฮะไปยืนหลังไม่ต้องยกโต๊ะเอามา